นี่นะครับผมวันนี้ก็วันที่ 13 พฤษภาคม 2565 นะครับกับการส่งโปรนะครับสเปกตรัมคือเก่าล่ะ นะครับตามคิวลูกค้านะครับตามคิวลูกค้าที่ท่านรอก็ไปตามคิวเนาะ โปรที่เพิ่นสั่งจองนะครับตอนนี้หม้อแปลงก็ราคาปรับขึ้นนะครับของทุกอย่างปรับขึ้นเบิดแหละแต่ว่าก็ยังคนที่เพิ่นสั่งโปรสั่งหยังก็จะเป็นราคาเก่านะครับแบตตะลงตะลี่ที่ขึ้น มหาศาลเลยนะครับ เอาก็เหมือนเดี๋ยวขอเปิดไฟเปิด แฟลชจังหน่อย นะครับ ลูกค้าเพิ่นนอนรอจนตื่นแล้วครับ <laughs> ได้ตื่นหนึ่งแล้ว <laughs> นะครับอันนี้ก็ test จาก switching นะครับถ้าแดดจะแห้งกว่านี้นะ2 ถึง 3เท่าที่ผมบอกกันแล้วอันนี้ใส่จากโปรสเปกตรัมนะครับระบบ48มาส่ง คุณพี่เพิ่น ว่าแสงมันสิจังน้อยขอสัมภาษณ์เนี่ย เจ้เพิ่นบ่ฮู้นะนี่ต้องคุณพี่เพิ่นเชื่อมเหล็กเนาะ เอาเป็นไงครับการเชื่อมเหล็กเชื่อมเองเลย
ดีอยู่ แรง
แรงเลยบ่
ใช้ได้เออ
ลากยาวๆเลยบ่
ลากยาวๆเลย
ทะลุทะลุเลย
ทะลุเลยทะลุเหล็กเลย
เอาติดตั้งอยู่ไสครับนี่
อ่า
อำเภอชุมพลบุรี
บ้านอะไรนะ
บ้านกระเบื้องน้อย
บ้านกระเบื้องน้อย ตำบลกระเบื้องน้อย
เออ
อำเภอชุมพลบุรีสุรินทร์
สุรินทร์มันบ่จังหวัดสุรินทร์
เออสุรินทร์
แต่ว่ามันก็ติดเขตติดกันก็สตึกเนาะมัน
แม่น
เออ
ข้ามเขตกันหน่อยนึง
10 กิโล
10 กิโลซื้อคุณพี่ยังครับ
คุณสนิทพลไก่
ธนิต พลไกร
เพิ่นก็สั่งได้สั่งโอนจองไอ้โปร48เนาะก็มาส่งบัดนี้เอาชุดน้ำน้ำเนาะ
อ่า ครับผม
ชุดน้ำชุดหนึงนะครับชุด2แผงแต่ว่าแผงนี่ของเพิ่นซื้อไว้หลายปีแล้วนะครับเป็นโมโนเนาะ
อ่าโมโน
โมโนธรรมดานะครับก็จัดให้เพิ่นไปเอาตะปั๊มแล้วก็มาติดตั้งให้ พร้อมนะครับผม แล้วก็เจ้เพิ่นนอนไปตื่นหนึงแล้ว <laughs> หิวข้าวแล้วนะครับกำลังเก็บงานกับเทศ นะครับ พอเป็นท่อนิ้วครึ่งนะครับบ่อบาดาลนะครับแล้วเพิ่นก็สิสูบลงสระนั่นแหละ เทศจาก switching จากสเปกตรัมนี่ก็ใส่ไฟจากสเปกตรัมเบิดเลย switching 2ตัวตัวนึงอะนะครับขับหลอดไฟนี่ทำงาน ก็เป็น mono นะ mono ตัวธรรมดานะครับนี่ ครับเป็น mono นะครับเป็น mono ธรรมดา บ่แม่น half cell นะรุ่นใหม่มันสิเป็น half cell เพราะว่า mono ที่ผมบอกคือ มันที่รุ่นเก่าๆมันสิเป็นไฟกระชากเป็นระบบไฟกระชาก มันสิบ่คือมันสิบ่ soft คือจัง poly เนาะ แดดแห้งไฟตกปุ๊บพอแต่แดดคอยปุ๊บไฟพุ่งจังซี่นะมันสิบ่ soft ถ้า poly เนี่ยแดดแห้งไฟแห้ง แดดคอยไฟคอกไฟคอยจะเป็น soft แต่ว่าเขาพัฒนารุ่นใหม่คือ mono half cell เนี่ยมัน จะ soft นะครับแล้วก็ได้กระแสขนานแบบเซลล์แบบขนานอนุกรมมาขนานนะครับไอสติ ก็คือเก่าแหละครับงานที่แนะนำกันไปเนาะ เสิร์ชกันฟ้าผ่านะครับลงโค้งนี่ครับลงไห้เบิง นะครับลงโค้งเป็นแฮนดูโลครับผมจุด2แผงตัวนี้ switching อะไรไฟแค่นี้แหละ แดดมันจะแห้งกว่า switching 2 ถึง 3เท่าที่ผมบอกนะครับ งานผมจะไล่ตะกั่วขั้วนะครับหางปงหางปลาจะไม่ได้ใส่นะครับเน้นเอาแบบแน่นๆเลยนะครับตรงๆนะครับผม ลงโค้งนะครับ เสิร์ชกันฟ้าลงโค้งเหมือนเดิมนะครับนี่ ลงจากโค้งตัวนี้นะครับผมแล้วก็ไปหา surge นะครับ surge แทบจะบ่มีผลเลยแหละป้องกันแบบ เพียวๆจาก โค้งแผงเลยนะครับตั้งแต่ต้นตำรับนะครับ ปรมาจารย์โซลาร์เซลล์นะครับที่ผมยึดมานะครับแต่งานผมกับบ่มีพานบ่มีพาจะเคลียร์นะครับผ่านตลอดนะครับบ่มีพา เพราะว่าการรับประกันของบริษัทจะไม่รับประกันอุบัติภัยจากภัยธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นฟ้าผ่าน้ำท่วมบ่อพัง ทับถมปั๊มนะครับนี่ก็คือ รับประกันอาการ ไหม้ของมอเตอร์นะครับแฮนโดโลนี่คือ ก็ถือว่าตามที่ผมลงไปหลายๆคลิปนั่นแหละนะครับผมนะ อันนี้ก็ test จาก switching ของสเปกตรัมนะครับผม ลงดินลงกาวท่านลูกค้าที่ซื้อไปติดเองที่ผมแนะนำไปถ้าท่านในลงกับลงความปลอดภัยนะครับมันมีพาในยุอุดรกับ พานะครับหลายเจ้าถึงมี surge ได้นะครับ surge นี่เป็นการเขาเรียกว่าจุดการขายนะออกมาใหม่ง่ายนะครับ ทางทั่วไปเขาจะเป็นเน้นแต่ surge อย่างเดียวบ่แม่นสิใส่จากนี่ครับ บ่แม่นสิสายดินขึ้นมาปั๊บ ต่อแท่งกาวมาปั๊บแล้วก็สิมาหา surge เลยนี่ครับ มันจะป้องกันได้แต่ตู้แต่ว่าสิบ่เต็มร้อยนะครับบ่เต็มคือได้แต่ตู้อย่างเดียวแต่ว่ามันอาจสิบ่ป้องกัน เต็มร้อยของตู้มันก็ยังใหม่อยู่นะครับผม แต่ว่าถ้าตัวนี้ปุ๊บฟ้าผ่าปุ๊บมันรับแผงปุ๊บมันสิลงดินก่อนเลยแถบลงดินก่อนเลย surge นี่ก็ทำงานป้องกันไปหาตู้อีกแค่นึงนะครับนะก็สิปลอดภัย ใส่อุปกรณ์มันคุ้มค่าครับผมนะให้อายุ การเวลาของแผงอายุ25 35 ปีก็มันคุ้มค่านะครับปั๊มลงปั๊มน้ำก็ ตามการเวลามันคุ้มกับเงินที่ลงทุนไปนะครับเนาะบ่แม่นว่าซื้อมา 2-3 เดือนหน้าฝนมาฟ้าผ่าแล้วโอ้ย นะครับซื้อไหม ถ้าแผงบ่แตกก็ดีไปครับไดโอดก็จะช็อตใช่ไหมนี่มันสามารถเปลี่ยนซ่อมแซมได้เพราะไดโอดอยู่นี่เนาะแต่ว่าถ้าแผงแตกก็เบิดสิครับ อันนี้ก็ เพิ่นนั่งเบิ่งน้ำแล้วผมจะไปเบิ่งสเปกตรัมนี่สายมันนี่ที่เพิ่นเชื่อมเหล็กนั่นแหละ กำลัง แล้วงานจักทุ่มแล้วบุนี่ นะครับผม นี่นะครับมานี่บ่มีไฟฟ้าเลยนะ ครับ 3 ทุ่มแล้วเพิ่นว่าลูกค้าเพิ่นว่า นะครับนี่เบิ่ง การกินพลังงานของมัน กี่วัตต์709 วัตต์นะครับ700กว่าวัตต์แต่ว่าตอนกระชากเนี่ยขึ้นเป็น สัตว์บอก เกือบ 2,000 ครับพันกว่านะปั๊มน้ำจะกินมากกว่าอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ3-4 เท่านะครับระบบ48ครับผม นี่ครับ นะ แบต4ลูกครับผม100 แอมป์นะ100 แอมป์เต็มครับ DIP เจลนะครับ ก็จะมีนี่ครับการต่อนะครับ นะต่อให้เรียบร้อยนะครับใส่งานแบบง่ายๆนะครับมันจะมีใบคู่มือให้ท่านลูกค้าที่สั่งจองกันได้ทุกคนครับผมตามคิวนะครับตอนนี้สร้างกันตั้งแต่อุดรมาบ้านได้หยุดอยู่พักก็เร่งส่งโปรให้มัน สำเร็จอันนี้ก็เลยเดือนที่ผมบอกเมษาไปแล้วแต่ว่าแถบบ่ทันครับผม นะ นี่ครับ นะครับสอบๆกันเลยนะครับผม aero body ช็อตตัดเหมือนเดิมนะครับขึ้นปั๊มน้ำนี่ขึ้น2แผงเพราะว่าเพิ่นเชื่อมเหล็กนะนี่ตู้เชื่อม เก็บไปแล้วตู้เชื่อมเก็บไปแล้วเนาะตัว400แอมป์นะครับตัว400แอมป์นี่ครับ แล้วก็งานผมก็สิคือบ่คือเขานะครับ ผิดขั้ว ช็อตตัดนะครับผิดขั้วตัดนะครับถึงระบบบนสูงจังซี่แรงดันสูงจังซี่ก็ยังตัดคือเก่าที่เทแต่เบิ่งเนาะแต่ตอนนี้ก็ ได้ครบชุดพร้อมใช้งาน MPPT นะครับรองรับไปถึง9แผงตัวนี้ก็ เป็น ทางเบรกเกอร์นะครับป้องกันแผงแล้วก็ surge นะครับแต่ว่าท่านลูกค้าที่ไปลงก็ให้ลงแผงนํตัวนี้ surge นี่คือป้องกันระบบทั้งรางหมดเลยบ่ว่าสิเป็นอินเวอร์เตอร์ บ่ว่าสิเป็นพวก MPPT ชาร์จบ่ว่าสิเป็นพวกบงแบตเตอรี่นะครับนี่คือมันป้องกันเฉพาะชุดรางแต่ว่าไฟก็ยังลงแผงแต่ว่าถ้าสิให้ดีก็คือขันลงโค้งแผงเลยมันสิบ่ลงมาหาจุดนี้นะครับมันสิปลอดภัยเอาร้อยเลยล่ะเต็มเลยครับเต็มร้อยเลย นะครับตามที่ผมลงมากก็คือ ยังบ่ทันมีนะครับ เหตุการณ์นะครับภัยจากธรรมชาติคือฟ้าผ่านี่ครับงานผมจะมีนี่ครับ ใส่ระบบ rectify เอานะครับ จะไม่ทำงานพัดลมจะไม่ทำงานเห็นไหมครับ เพราะว่าเราจะ รักษาแบตเตอรี่ให้ใส่ได้คุ้มค่าที่สุดบ่แม่นว่าสิขึ้นเบรกเกอร์ปึ๊บพัดลมหมุนเลยนี่ อีกอย่างหม้อแปลงมันแบกกำลังนี่คือเป็นทองแดงแท้ครับ นะครับหม้อแปลงเป็น ขดลวดฮิตาชินะครับที่อุปกรณ์ไฟฟ้าดังๆเลือกใช้ไม่ว่าจะเป็นแอร์นะครับ ตู้เย็น นะครับเครื่องซักผ้าพวกนี้ที่ใส่ขดลวดทองแดงนะครับจะเป็นทองแดงแท้เลยครับฮิตาชินะแรงทนอึดแน่นอนตัวนี้เป็นตัวแบกกำลังมันถึงบอ นะครับบ่มีฮ้อนมีอย่างเลยนะครับมอดฟงมอดเฟสเย็นมันจะทำงานก็ต่อเมื่อนะผมจะใส่เซ็นเซอร์จับอุณหภูมิ นะครับ ถึงทำงานนะครับนี่ขนาดใส่งานแบบนี้นะ มันก็ ประหยัดไฟไปอีกอย่างเราอีกอย่างมี protect ป้องกัน นะครับช็อตตัดปิดขั้วตัดนะครับ แล้วก็มีปุ่ม สตาร์ทที่โวลต์ต่ำเดี๋ยวคนใช้งานไปอยู่หูบางทีเพราะว่าตัวนี้มันจะเปิด หม้อแปลงคือมันจะเปิดทำงานอัตโนมัติก็เปิดที่ประมาณ52โวลต์นะครับจะปิดอยู่43โวลต์ก็คือป้องกันแบตเตอรี่นะครับป้องกัน การดึงแบตเตอรี่ต่ำนะครับผมป้องกันยาวๆอายุดีเจลก็คือ15ปีครับผมนะครับ10 ถึง 15 ปีแน่นอนดีเจลนะครับใส่แบบงานแบบ ยาวๆกันเลยทีเดียว อันนี้ใส่ครับในชุดโปร48นั่นแหละได้แผง3แผ่นนี่ครับ การต่อก็อนุกรมกันทั้ง3เลยนะครับสูงสุดอนุกรม3แผงถ้าจะใช้9แผ่นก็ขนาน3 string อนุกรม3ชุดนะครับ ชุดละ3แผงนะครับผมตอนนี้ก็เก็บงานแล้วนะครับ แล้วก็ปั๊มเฮนดูโรนะครับตีลงให้ลูกค้าแล้วก็มี เฮ็ดให้ ย่างดีแหละท่อดังโครงดังเขียวย่างดีนะครับ แบบระบบแบบ ให้ยาวนานที่สุดนะครับ ตอนนี้ช่างกำลังเก็บของแล้วช่างออฟสายตื้นที่ก็แหละ หิวเข่าแล้วนะครับสนใจก็โทรมาสอบถามตามเบอร์นะครับไปตามคิวเนาะก็เร่งเต็มที่แล้วครับสุดฝีมือแล้ว ที่แรกผมบอกว่าสิส่งให้สำเร็จภายในเดือนเมษาแต่ว่าก็โอ้ บางที สองคนมันเหลือแล้วทีมงานก็ยังไม่ได้มาเลยนะครับ สร้างที่ สร้างไงเขาแหละคุมงานนะครับ ตอนนี้ก็ยาวเลยครับตั้งแต่เมษานะครับ สนใจโทรมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับรายละเอียดเกี่ยวกับระบบโซลาร์เซลล์ปัญหาโซลาร์เซลล์นะครับหรือว่าท่านจะ ติดตั้งไหมสอบถามนะครับระบบมันเป็นแบบใดแบบใดโทรมาสอบถามกันได้ปรึกษานะครับนะ โทรที่เบอร์ 096-4975827 นะครับนี่ โทรได้ตลอดหลัง3 ทุ่มกรุณาโทรวันใหม่บางทีคนโทรมาเบอร์ไล่มันสิอาจจะไม่ได้รับบางทีผมเฮ็ดงานนี่ก็คือเอาไว้ในรถนะครับ แล้วท่านก็ ฝากข้อมูลข้อความไว้ในไลน์ถ้าไม่ได้รับโทรศัพท์ก็ฝากข้อมูลข้อความไว้ในไลน์แล้วสิมาตอบในช่วงเย็นหรือช่วงว่างนะครับผมนะ สนใจก็แอดไลน์คนด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะครับไม่มี ID ใส่ด้วยหมายเลขโทรศัพท์เลยมันจะมีช่อง ใส่ ID กับค้นหาด้วย หมายเลขโทรศัพท์นะครับใส่ไปที่หมายเลขโทรศัพท์ที่เบอร์ 064-271-3876 นะครับกันตภณโซลาร์เซลล์ นะครับ ก็ ตอนนี้ก็ดึงไฟมหาศาลจากแบต ที่สะสมมาตอนกลางเว้นนะครับ อยู่ที่ประมาณนี่ครับ ถ้า43โวลต์มันสิตัดเลยนะครับต่ำกว่า43โวลต์ตัดเลยนะครับผม เพราะว่า ให้ ตั้งค่าให้ใส่กับแบตลิเธียมในอนาคตนะครับเพราะว่าถ้าคนอยากทดลองใส่แล้วหูจักระบบแล้วเป็นระบบ ขั้นสูงแหละหรือคือลิเธียมนี่เป็นระบบขั้นสูงแหละ แต่ขณะคุณพี่เพิ่นก็ยังถามว่าแบตไอ้เป็นช่องๆเป็นก้อนๆน่ะมันอีหยังเนาะบางทีเพิ่นก็ยังบ่เข้าใจลิเธียมนะครับ เจ้ฮู้จักลิเธียมบ่ <laughs> นะครับตอนนี้ดริปเจลก็ถือว่า คนที่ใส่ใหม่นี่ถือว่าบ่ต้องดูแลหยังได้ง่ายแต่ก่อนผมจะ ตามที่ทดลองใส่ระบบ แบตกับรุ่นแรกก็คือแบตตะกั่วกรดนะครับคือแบตรถยนต์ทั่วไปแต่ว่ามันสิใหญ่กว่าระบบ แบตรถยนต์ในรถยนต์ก็ ขนาดรุ่นใหม่ๆก็ใส่แค่45แอมป์80 75สูงสุด100แอมป์นะ นอกจากเป็น10ล้อ10ล้อก็100แอมป์120 105นะครับ มันก็ใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผม นี่ก็เทสให้เพิ่นเบิ่งนะครับ เอาแบบจนคุณแต่มันก็ ดินมันเป็นแบบขาวๆดินน้ำแบบคือจังน้ำสาเนี่ยมันก็สิอาจสิใสอย่างนี้ก็บอกให้เพิ่นเปิดไว้เลยเพราะว่า รับประกันให้อยู่แล้วครับ2 ปีมีใบให้แล้วก็เขียนข้างตู้รหัสโค้ดขึ้นแบบใดแบบใดเนาะ นี่แต่ว่าออกมาที่แรกนี่ขี้ตมแบบมีทั้งโคลนทั้งหยังความนี่ก็เริ่มแล้วเริ่มจางแล้วครับ ธรรมดาละบ่อนะครับบ่อมันบ่ได้สูบ มีตมมีโคลนตัวนี้ดูดออกมาจนเบิดครับผมแล้วก็ ล้างใบพงใบพัดตอนที่หยุดการทำงานนะครับอัตโนมัตินะครับผมแต่งให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็การปิดบ่อก็แบบนี้เลยนะครับไม่ขึ้นสนิมนะครับคงทนถาวรยาวนะครับ เอาสนใจก็โทรสอบถามตามเบอร์นะครับผมแล้วอะไรเก็บงานกันเพิ่น คุณพี่เพิ่นนอนได้ตื่นนึงแล้วหิวข้าวแล้ว <laughs> เอาขอบคุณครับผม